โอ้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับผม ทำไมกองพื้นสเปะสปะขนาดนี้ครับ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีก อืม มีปัญหานะครับ กระบอกไฮดรอลิกหายครับพี่น้อง น่าจะมีปัญหากับเรื่องกระบอกไฮดรอลิกครับ ไม่เห็นมีใครบอก กลับมาถึงบ้านครับพี่น้องดูสภาพ ไม้ที่กองไว้ในพื้นครับ ประมาณสามสิบกว่าตันครับเนี่ย ตายเลยแบบนี้ครับ จะเอาขึ้นยังไงทีนี้ ตายตายตายพี่น้องแบบนี้ เละตุ่มเปะหมดครับ ตาย ปัญหาเกิดบ่อยเหลือเกินครับกับเจ้ารถคีบเนาะ โอ้ยเนาะ มาก็ไม่เจอใครครับ ไม่รู้ว่า เกิดจากสาเหตุอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ สภาพเละขนาดนี้ครับ จะเอาขึ้นยังไงครับทีนี้ กองเต็มพื้นครับ ตายตายตาย พี่นันเขาไม่ได้เอาอาหารให้เรา อาหารคนมาเยอะไหม สิบตันนะ ตายเลยอย่างงี้นะ วันนี้เขาหยุดรับซื้อไหมวันนี้ เขาไม่ได้ซื้อไหมวันนี้ ไม่เราเนี่ยนะ ต้องหยุดก่อนแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามายิ่งสเปะสปะกว่าเดิมต้องเอาคนมาเรียงแล้วคีบขึ้นอ่ะ ต้องหยุด รับซื้อก่อนแล้วแบบนี้ครับไม่ไหวหรอก ถ้ามาลงกันแบบนี้ ลำบากเราครับ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดแน่นอนถ้าแบบนี้ ถ้ารถคีบไม่เสร็จก็ ต้องปิดร้านแล้ว ถอดไปซื้อใหม่เหรอมั้ง ซ่อมไม่ได้แล้วมั้ง ปิดร้านก่อนก็ได้หรอก ถ้าเอาก็ยิ่งจะโยนอย่างนี้ตายแล้วนั่น รถจอดเต็มลานเลยไม่สามารถที่จะขึ้นได้ แล้วตอนเอาลงเขาว่าไงพี่นัน ตอนไปเอาลงเขาว่าอะไรไหมล่ะ เขาไม่มีปัญหาแต่เรามันยากขึ้นยากเนาะ แต่ถ้าขึ้นเรียงนี่ไหวไม่ได้ไหม ไม่รู้จะหากระบอกได้ไหมล่ะ แต่ถ้า มาถึงเขาลงเขาโยนใส่นั่นน่ะ เรายกขึ้นเลยได้ไหม ฮะ
ครับต้องหาคนคน มามายกจังหวะเลยครับ
บอกเขาต้องโยนใส่ อันนี้นะครับเขาจะขายนี่
โยนขึ้นมารถนี่นะ
ตัวตักเออ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเอาไง
โยนโยนใส่รถตักได้อยู่
เนาะ
โยนจากรถเขาใส่รถตัก
เออ คือถ้าเราหากระบอกไม่ได้ไงต้องหากระบอกอยู่ดิ
นะบอกมือสองเลย
ก็ไปหากระบอกมือสองนั่นแหละมือหนึ่งก็ไม่มีหรอก
ที่ว่า
ฮะ
ที่มันว่าอยู่ตรงไหน กลาง
อืมมันว่าคือมันไปเอาเองล่ะมันโอ้โห
คุณนี้บุรีรัมย์จบเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไอ้มันใน
<laughs>
สายไอ้บุรีรัมย์นางรอง
เออเนาะ
โอเคพี่ไปนั่นกัน
น่าจะมีเนาะถ้ามีก็ง่ายได้นะเอามาก็แค่ใส่ประกอบแล้วก็ทำงานได้แล้วนี่
สายแกเนี่ยพวกมือสองนะ ก็ต้องมีอะไรพวกพวกบอกมือสอง
ถ้าเราไม่เอารีบเอามาทำนี่ยากแล้วนั่นนี่ ให้จะมาหลายให้จะยากกันทีนี่ ถ่ายอะไรแบบนี้ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย ต้องปิดร้านแล้วครับ ปิดร้านรับซื้อไม้ เพราะช่วงนี้ไม้มันออกได้แล้ววิ่งง่ายแล้วคนก็วิ่งไม้กันแล้ว หลายๆคนก็ตัดไม้มาครับหลายๆหมู่บ้านตัดมาแล้วก็ นี่ครับไม้ไม่ใช่น้อยครับต่อวันหนึ่งเนาะ ต้องคีบลงอย่างเดียว ต้องคีบเรามีรถรอแล้วจะได้ง่ายไม่ต้องเอาลงพื้นหรอก ยากก็คือเก่าแหละ อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ